Late night when you need my love. And I know when that Hotline Bling, that can only mean one thing. I know when that Hotline Bling, that can only mean one thing. Ever since I left the city, you.
อะไรดีอ่ะ อยากกินข้าวอ่ะแล้วก็แบบ
เอออยากกินข้าวเหมือนกัน
ซุปอะไรแบบมันเป็นน้ำแกงแบบ <laughs> อยากกิน
อุ้ยแต่แดดมันอุ่นเนาะ มัน
ข้างหน้าแบบ รู้สึกเป็นแปลก
เอ้ยใช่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  แต่ยังไม่เจอต้องกดตังค์ได้ดิงง
ๆมันอยู่ข้างล่างแถวสอง ชั้นแรกอะ
ตรงนี้มันจะไม่มีจริงๆหรอก
แถวนี้ไม่มี เอาอะไรดี ที่ไม่แน่เอา
เอาไก่ด้วยไหม
เออแต่ว่าเอาไว้กระดูกได้ไหม
เออเอาดิ
แล้วก็
เอาไก่นะ
ไก่
เออเออ ก็ตก บอกไปหยิบกันนะลองดู เดือด
เออชิม
อืมอร่อยนะ
อืม มันเป็นเพราะว่ามีหม่าล่าปะ
แต่วันนั้นจะไม่ได้กินนะหม่าล่านี่ใช่ปะ
อืม ลอง
สี earth tone น่ารักมาก เอ้ยเสื้อเชิ้ตอีกแล้ว น่ารักเนาะ
เออ
เอ้ยเฟรมน่ารักอ่ะ อ่ะ
เออใส่แบบไอ้นี่อ่ะฤดูหนาว
น่ารักจริงอ่ะเสื้อตัวนี้น่ารักมาก
ไว้สองพันแปด
อันนี้เกใส่ได้นะ แต่ร้านน่ารักมากเลยทุกคน ไหน
แฟชั่นนิดนึง
น่ารักมากเลย
สองห้า คืออะไรวะ เออได้น่ารักอ่ะ ขนลุกเลยเนี่ย
ปวดหลังเพราะเดินตามหาร้าน อุ้ยคนเยอะมากแก
อยากกินอะไรอ่ะ
เอามายองลัง
อันไหนที่แบบขายดีอ่ะ
เป็นตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตัวใหม่
อันนี้มันคือมันฝรั่ง
จะมีตามชื่อเลยนะคะมอสซาเรลล่าเชดดาร์ฮอทดอกเป็นชีสยืดครึ่งหนึ่งฮอทดอกครึ่งหนึ่งแล้วก็พันด้วยเชดดาร์จะเป็นชีสทั้งแท่งเลย แต่จะคลุก potato นะคะ
สิบสอง
คลุกน้ำตาลไหมคะ
ห้าสิบสองคูณทั้งสองอันเลยค่ะ
คลุกน้ำตาลนะคะ แล้วเป็นซอสอะไรคะ อันนี้เป็นมายองลาง
เอา
อันนี้เป็นเชดดาร์ฮอทดอก
มะเขือเทศค่ะกับ
อันนี้เป็นมายองลางฮอทดอกได้ ของลูก
กลับกัน
อยู่ไหนล่ะ อันนี้คุณเลือกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Next station on.
อ่ะน่ารัก
กลิ่นหอม
เนี่ยเหรอ
อืมมันจะมี อันนั้นจะ
ดึกแล้วนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่เคยกินไหม คือไม่เคยไม่เคยกินใช่ไหมล่ะก็เลยแบบ ราคามัน
วันหลังคิดคิดอะไรไม่ออกเราจะมาอีกเกีย
มันจะเปลี่ยนตามฤดูกาล
อืม
เหมือนมา